สวัสดีครับทุกคนนี่มากับเกม BattleCats นะครับแล้วก็เกมแมวนั่นเองนะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นเจ้าด่านนี้นะครับ Will Be Bug นะครับเป็นด่านที่มีเจ้าผึ้ง Relic นั่นเองทุกคน ซึ่งปัญหาเนี่ยไม่ใช่บอสผึ้ง Relic นะครับมันคือเจ้า Professor A ครับก็คือเจ้าตัวตุ่นนะไม่ใช่ตัวตุ่นมันคือตัวกินมดสีแดงนะครับปัญหามันคือมันเลยนี่แหละ เราก็ส่งตัวไปเรื่อยๆครับเน้นแบบส่งสแปมไปนะครับซึ่งด่านนี้เนี่ยมีข้อจำกัดนะครับก็คือมีแค่แถวเดียวนะครับทุกคนก็คือใช้แมวได้แค่แถวเดียวนั่นเองทุกคน ก็ส่งไปรัวๆครับ ต้องฆ่า Professor A ให้ได้นะทุกคน Professor A knockback ไปทีครับเราแรดมาแล้ว เดี๋ยวส่งนี่ไปนะครับรถไฟไปชนเจ้างูงูตายแล้วชนแรดแทนครับ แรดมาครับแรดตายได้เงินมาแล้วส่งซีเรียสไปครับ แล้วต้องซีเรียสไปจัดการเจ้านี่นะจัดการเจ้าผึ้ง เจ้าผึ้ง Relic มันบินอยู่ มันยิงไม่หยุด เวลามันตีมันติด curse ทุกคน skill มันไม่ทำงานต้องจัดการมัน แล้วส่งไปรัวๆส่งไปรัวๆครับ แมวโหดไปเยอะมากแล้วซีเรียสตายไปแล้วโดน Professor A เลียจนตาย ผึ้งแรดใหม่แล้วครับส่งรถไฟไปชนงูงูไม่ตายโอเคงูตายรอบหนึ่งไม่เป็นไรครับส่งแมวไปรัวๆไปฆ่าเจ้านี่ก่อนแรดสีแดงก่อนเอาเงินมานะครับ ฆ่ามันฆ่ามันรอตายครับรถไฟชนอีกทีชนงูงูตายโอเคคราวนี้งูตาย Professor A ครับยังอึดอยู่แบบยังยืนอยู่มันเอาไปไปข้างหลังครับหลังบ้านละแย่แล้วทุกคน หนีฆ่ามันไม่ได้ต้องฆ่าผึ้งแทนเราซีเรียสครับซีเรียสมาเราส่งไปเลย เราส่งออกไปครับ ไปฆ่าผึ้งครับซีเรียสไม่ติด curse นะทุกคน skill ไม่ต้าน curse เดี๋ยวฆ่าผึ้งให้ตายทุกคนใน wave นี้ แล้วเราส่งแมวไปรัวๆครับแล้วมันมี Professor A สองตัวโผล่มาแล้วครับปัญหาเราคือมันตีโคตรรัวเขาเนี่ยต้องฆ่าผึ้งให้ตาย ถ้าฆ่าไม่ตายคือปัญหาแน่นอน ผึ้งมันเอาไปรัวๆครับยังไหวอยู่ครับมันตีไม่ค่อยได้ แต่ผึ้งมันใกล้ตายยังเนี่ยส่งมารัวๆครับส่งมารัวๆส่งซูชิแมนไปครับส่งซูชิแมนกับลาวาไปครับไปจัดการในคำให้ Professor A มันตีมันแทนนะแล้วผึ้งตายแล้วครับโคตรง่าย ฟังขนาดต่อมานะครับตาม บี บี Queen นะครับทุกคนอันนี้ก็ จะง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าเราใช้มาได้ทุกตัวนะครับทุกคนทุกสล็อตนี่เองสิบสล็อต จะส่งนี่ไปครับเคเรียแคทนะครับไปขนส่งไปเอาเงินก่อนแล้วก็ส่งนี่ไปครับ อิซานางินะครับอิซานางิของเลเวลสี่สิบแปดซึ่งเลเวลโคตรจะเยอะครับ กับบาร์หลอกไปเลเวลสี่สิบห้าแต่การมันนะครับด่านนี้ง่ายครับตรงที่ว่ามันมี Professor A เนี่ยทุกคน <laughs> Professor A คนลิ้นพันเดี๋ยวฆ่าผึ้งให้ตายนะครับผึ้งมันไม่อึดนะครับด่านนี้ แล้วอิซานางิเราตีแรงมากตีผึ้งโคตรแรงครับกับบาร์หลอกครับตีไปเรื่อยๆตายแน่นอนลุมตีครับลุมตีผึ้งลุมตีผึ้ง แต่ผึ้งโดนเอารัวครับเอาไปรัวๆครับตัวเด้งรัวๆผึ้งตัวเด้งรัวๆครับคือไก่ตายผึ้งตายแล้วครับโคตรง่ายแต่ง่ายง่ายแต่เมื่อกี้สิบเท่าครับแต่เมื่อกี้ผมเล่นแบบสิบกว่ารอบ แต่นี้เล่นรอบเดียวผ่านนะครับทุกคนแล้วคือมามาละมายูนิคอร์นนะครับ แต่น่าจะง่ายนะครับเพราะบ้านเหลือนิดเดียวแล้วบ้านมันใกล้แตกแล้ว แต่นี่ไงครับ ตีไปทีเกือบพังอีกทีทีก็พังแล้วเรียบร้อยครับบ้านแตกโคตร easy ปลดล็อกครับ Slime Cat level ยี่สิบอ่ะล็อกได้ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วขอบคุณครับที่เข้ามาดูครับขอบคุณครับ